ยับมานาเลย ไม่ไม่เดินมานานี่ แกยับมานาเลยเดินมานาเลย ไอ้ยานี่มันเปลี่ยงดีแบบนี้นี่ลูกพี่
ทำประมงผิดกฎหมาย ซึ่งมาถึงจุดนั้นวันเวลาประมาณหนึ่งทุ่มก็ได้ เจอเรือทำประมงผิดกฎหมายจำนวนสี่ลำนะครับ ทีนี้ปกติแล้วส่วนผู้กระทำผิดพอเห็นเจ้าหน้าที่เขาได้วิ่งหนีนะครับ ก็เลยเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการไล่จับกุมกันนะครับ ส่วนเรือที่เห็นนะครับ เป็นเรือลำที่ เจ้าหน้าที่ได้จับกุมเรียบร้อย